สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟซก็จะมารีวิวสกุชชี่จากช่อง Lucky Sky Channel นะคะ แต่ก่อนก็จะมาแจ้งกันว่าจะเปลี่ยนชื่อ Channel เป็น TF Squishy Channel นะคะ ไม่ TF Squishy อย่างเดียวก็ได้แล้วแต่ ความต้องการของเราเลยนะ นี่ก็ดู Squishy ก่อนเลย นี่เลย จากปิ่นนะ Lucky Sky Channel เดี๋ยวชื่อคลิปจะมีบอกนะคะ ก็อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะ เราขอแกะก่อนนะ นี่ค่ะแกะแล้ว เดี๋ยวมาดูความสโลว์กัน รอยแคร็กเยอะมาก ดู นี่ตรงตา เยอะจริง นุ่มสโลว์มาก สโลว์นิดนึงอ่ะ ดูข้างหลังนะ ทีนี้ใครอยากให้ขายก็บอกนะ จะขาย จะปล่อยในราคาที่ถูก แต่ว่าต้องถามแบบ เจ้าของเขาก่อน คือเรานี่แหละเจ้าของ แต่ว่าเขาเป็นเจ้าของเบื้องหน้าไง ไกลๆกัน ขอดูใกล้ๆกันนะ อันนี้พวงกุญแจมันหลุดนะคะ นี่ ทำปักจูนะ ก็คลิปนี้อ่ะเฟซก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่อง Lucky Sky Channel ด้วยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ ลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะ แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ข้างหน้าตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็กด subscribe ข้างหน้าปุ่มสีแดงๆ ที่เขียนว่าติดตามนะคะ อย่าลืมไปกดนะ บ๊ายบาย เฟซก็ อย่าลืมคลิปหน้านะ แล้วกดกระดิ่งกันด้วย บ๊ายบาย